สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาผัดกะเพราหมูชิ้นนะคะ โดยใช้ซอสตัวดังในตอตอนะคะ จะเป็นซอสสูตรพริกแห้งค่ะ วันนี้เราจะไม่ใช้น้ำมันนะคะ เราจะใช้น้ำเปล่าแทนค่ะ การที่ใช้น้ำเปล่าเทลงไปในขณะที่กระทะกำลังร้อนๆนะคะ
像命运多偏心，
เมื่อน้ำเดือดเราก็จะนำหมูชิ้นลงไปค่ะ
点都不平均。像眼神有道门，在场相对的人。如此颠倒的我们，乖乖的被幸福处分。微笑皱纹，每人一分，在惩罚你比我笨。就在我离不开你前，我也很难走远，
เราจะเติมผงชูรสนิดหน่อยค่ะ แล้วก็
感情就自然而然。
น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ ตามด้วยซอสหอยนางรมนะคะ
要多么爱你，当我想了
ซอสหอยนางรมนะคะสูตรเด็ดคือเราจะต้อง
要想几遍，做不到清醒判断。
เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะเมื่อเวลาเราจะนำมาใช้ ก็คือออกมาใช้เสร็จแล้วก็รีบไปเก็บในตู้เย็นค่ะเพราะว่า
就让我回避诱惑一切所有特有手段，
สูตรของซอสหอยนางรมก็จะอร่อยเหมือนเดิมนะคะห้ามวางไว้ข้างนอกเด็ดขาดนะคะเพื่อนๆ
留在甜蜜里兜转，手心紧张在乎的明显，
ต่อมาค่ะ
我们之间
เราก็จะเทน้ำซอส
一起并肩从晨光
พริกแห้ง คลุกเคล้าให้เข้ากัน
到向晚。
เมื่อรสชาติกลมกล่อมแล้ว เติมใบกระเพราค่ะ แล้วก็ตัก พร้อม เสิร์ฟได้เลยค่ะ
如此颠倒的我们，
ขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้นะคะ
乖乖的被幸福处分。
ขอบคุณค่ะ ฝากกดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือน เจอกันคลิปหน้าค่ะ
微笑皱纹，每人一。